สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะ กลับมาพบกับภารกิจแปลกๆนะครับ ในเกม PUBG Mobile อีกเช่นเคย โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำภารกิจ ยิงได้จากในรถเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นภารกิจที่ยากสุดๆนะครับสำหรับภารกิจนี้ เป็นภารกิจที่มีคนดู request กันเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะว่ามันจะเป็นยังไง ไปครับ โอเคครับผม หาจุดลงก่อนเลยนะครับ เอาเป็นว่าลงใกล้ๆกับโรงเรียนแล้วกันนะครับ ตรงบ้านตรงนี้นะ ตรงจุดนี้จะมีลงรถอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรถอยู่แน่ๆนะครับ หนึ่งคันนะ อ่า ก็สำหรับภารกิจนี้นะครับ อธิบายนิดนึงก็คือ ผมจะสามารถใช้ปืนนะครับ ในการสังหารศัตรูได้จากภายในตัวรถเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยว่าโอ้โห ยากมากๆครับ ยากแน่นอน ไปครับผม หาปืนก่อนเลยครับ จังหวะนี้ โห เอ็ม สิบหก ฟาร์ม item ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยไปเอารถนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ค่อยทำการไปล่า airdrop นะครับ เพื่อทำให้เราได้ชุดเกราะกับหมวกสามนะครับ มันจะทำให้เราถึกขึ้นมาก โอเค ดูบ้านหลังนี้ครับผม red dot นะครับ เอามา เอาระเบิดควันมาด้วยนะครับ เผื่อได้ใช้ เอ้า มีบอท เวรกรรมแล้ว จังหวะนี้วิ่งไปเอารถก่อนเลย <laughs> ต้องทำการ โอ้โห จัดการเจ้าบอทตัวนี้ก่อนนะครับ มันไปไหนแล้ว เอ้า ต้องทำการเล็งจาก โอ้โห ตัวเล็งปกตินะ เพราะงั้นขอทำการ <laughs> ตั้งค่าปุ่มแป๊บนึงนะครับ เพิ่มขนาด เอาใหญ่สุดเลย อ่าประมาณนี้ครับผม เราต้องเล็งนะครับจากปุ่มเล็งปกตินะครับ ถ้าเราอยู่ในรถนะ โอเคดูกล่องครับผม ชึบ โอ้มีเก็บเสียงสไนนะครับเอามา นึกไม่ออกเลยนะครับถ้าเจอคนนี่โอ้โห จะรอดหรือเปล่านะ <laughs> นี่แค่เจอบอทนี่ก็ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเหมือนกันครับเนี่ย กว่าจะทำการเล็งยิงอะไรพวกนี้ได้นะ แล้วเราต้องทำการเปลี่ยนที่นั่งนะครับ ในระหว่างที่เราขับรถด้วยนะ เอ้า มีเสียงปืน งานเข้าแล้วครับ โอเคจังหวะนี้ผมขับรถดูก่อน อยู่ในบ้านด้านหลังนะครับ อ่าตรงจุดนี้นะ ไปไหนละ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนหรือบอท บ้านถูกเปิดประตูนะครับ เฮ้ย คนหรือเปล่าวะเนี่ยหือ โห ต้นไม้ก็บัง นี่กะจะเนียนสักหน่อย <laughs> ต้นไม้ก็ต้นใหญ่เกินไปนะครับ ขับรถหาพุ่มไม้ก่อน เพื่อทำการเนียนนะครับ ยังไม่เจอ เอ้าเจอแล้วนี่ไง กำลังวิ่ง จัดการนะผม เปลี่ยนที่นั่ง เออ <laughs> แตก ดูกล่องแป๊บหนึ่งครับ โอเค มีอะไรน่าสนใจ โอ้โห มี เอ็ม สี่ ครับ ระเบิดควัน บอทข้างหน้าครับผม เอ้า ไม่ตาย หือ ถึกมาก เออ หือ กว่าจะโดนนะผม เฮ้ย ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียง AirDrop เลยนะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงปืนข้างหน้านะครับ ขอดูแป๊บนึง น่าจะเป็นคนนะครับเนี่ย ใช่แน่เลย โห จังหวะนี้ต้องระวังนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอดูแป๊บนึงนะ <laughs> เพื่อความแน่ใจนะครับ เอ้า เวรกรรมแล้ว อืม <laughs> โอ้ย เกือบตายครับผม โอ้โห โอ้ยังดีรอดมาได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงเท้า โอเค หลบมาปั๊มยาก่อน โอ้ ตื่นเต้นมากเลยนะเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ นี่ไง จัดการนะผม เข้ารถ อืม แตก โอ้ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ สำหรับภารกิจนี้นะ แต่ว่าเริ่มเห็นแววไม่รอดมาลางๆแล้วนะครับ มีมินิ เอามาครับผม อย่างน้อยก็ยังมีสไนให้ใช้นะครับ ใส่คูณซี เยี่ยม เฮ้ย ได้ยินเสียงเท้า น่าจะเป็นบอท นั่นไง จัดการนะผม อืม ชืบ เก็บ airdrop อย่างรวดเร็ว โอ้โห มี เอ็ม เค นะครับ เอามา ก็ยังดีครับผม หาที่หลบนะครับ ขอส่องดูศัตรูที่จะมาเก็บ airdrop ก่อนนะครับ จะมีคนมาเก็บหรือเปล่า อ่า หลบตรงพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ นี่ <laughs> เนียนสุดๆ นั่งฟังเพลงนะครับ ชิวๆ ดูรอบๆนะครับ เผื่อมีคนวิ่งมาเอ้า โอ้โห อันนี้บอท อืม ตกใจหมดเลย แตก ตอนนี้เหลือ แปด คนเท่านั้นนะครับ โอ้ยลุ้นครับลุ้น แต่จังหวะนี้ รถของผมน้ำมันจะหมดน่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องทำการเปลี่ยนรถแล้ว อ่า นี่ครับ ข้างหน้าเป็นรถจิ๊ปนะ โอเค โอเค ก็ยังดีครับผมเข้ามาครับ คือถ้าน้ำมันหมดนี่ซวยแน่นอนนะครับ โอเค ส่องหาคน ไม่มี ไปครับไป เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ แปด คนเท่านั้นนะ ถ้าได้กินไก่นี่ โอ้โห จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เอาตัวให้รอดก่อน <laughs> โอ้ บอกได้เลยว่ายากสุดๆแน่นอนนะครับ แต่ไม่แน่ครับผม ถ้าเราโชคดีนะ โอเค จังหวะนี้เนียนไปพุ่มไม้ไปก่อนนะครับ ส่องหาคนไปเรื่อยๆมี airdrop นะครับตกลงมา ตอนนี้รอวงบีบนะครับ ข้างหน้า มีคนขับรถนะแต่ว่าโหไกลมากเลย ใจเย็นนะผม มีเสียงปืนด้วยนะ พยายามเอาตัวรอดนะให้ได้นานที่สุดนะ โอเคครับผม ไปครับ จังหวะนี้เข้าวงเลย ต้องหาทำเลดีๆนะครับในการเนียนไปกับพุ่มไม้นะครับ อ่าพุ่มนี้แล้วกัน เยี่ยม โอ้โห ค่อนข้างที่จะเนียนเหมือนกันนะ ศัตรูด้านซ้ายนะครับ ที่ขับรถเมื่อกี้ต้องระวังครับผมเสียงปืนนะครับ จากตรงนี้ โอ้ยหวาดเสียวมากเลยครับ กลัวคนเห็นมากเลย ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเนียนแค่ไหนนะครับเนี่ย ทำให้มันเนียนๆ <laughs> เอาก็ยังไม่เนียนหึ ช่างมันครับ <laughs> มันได้แค่นี้แหละ จังหวะนี้ก็รอวงบีบนะครับ ภาวนาว่าให้วงบีบมาตรงนี้นะ จะได้ไม่ต้องขับรถเข้าวงนะครับ ยิ่งเราขับรถนะครับ มันก็จะยิ่งทำให้ศัตรูเนี่ย สังเกตเห็นเราได้ง่ายขึ้นนะครับโอ้โห วงบีบนะครับ แต่ว่าไม่ไกลมาก ผมดูแป๊บหนึ่งนะ เพื่อความแน่ใจนะครับ เผื่อมีคนอยู่แถวๆนี้นะ โอ้โห ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะ โอเคครับผมมาตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ หลบตรงพุ่มไม้นะครับ ตรงนี้ โอ้โห ไม่เนียนเลย <laughs> สวยเลยไง เฮ้ย เวรกรรม โอ้ยเกือบตาย <laughs> โอ้ยโดนเห็น มีคนอยู่ใกล้ๆนะครับ โอ้ โอเคปั๊มยา เกือบไปนะครับเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ใจเย็นใจเย็นอือหนีแป๊บนึง เอ้า <laughs> เหยียบคนตาย <laughs> โอ้โคตรฟุกเลย แบนเลยครับ เตะ ยาหมดครับผม หากล่องแป๊บนึงครับกล่องจากคนที่เหยียบไปเมื่อกี้นะ เอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้านี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงจากข้างหน้านะครับ บอกได้เลยว่าไม่ได้แดก เรายังหนังเหนียวอยู่นะครับยังเอาชีวิตรอดมาได้นะ หืม ตอนนี้เหลือห้าคนเท่านั้นนะ มาดูนะครับว่าจะรอดไปได้สักแค่ไหนนะ แต่ก่อนอื่นนะ งูบริเวณนี้ไปก่อนนะครับ โอ้โห อีกสักพักเราต้องเข้าวงแล้ว ไอ้ข้างหน้านี่มันยัง <laughs> มันยังยิงอยู่เลยนะ อะไรของมันเนี่ย โอเคเงียบไปละ กิน เอ็ม ร้อยครับผม โอเคโอเคจังหวะนี้ผม ไปที่รถนะครับ ทำการขับรถเข้าวงก่อนเลย โอเคครับ ไปครับผม เฮ้ย รถควันขึ้น เออเดี๋ยวนะเอาตัวรอดก่อนครับจังหวะนี้ ชึบ ข้างหน้าครับผม จัดการ อืม เอ้า ไม่ <laughs> เฮ้อ ไม่รอดนะผม โอ้โห โอ้ยเสียดายมากเลยนะครับ โดนเห็นซะงั้นเลยนะ เออ อ๋อแต่ว่าก็ยังดีนะครับ เรายังได้อันดับที่สามนะ ถือว่า โอ้โห เกินความคาดหมายมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับภารกิจยิงได้แค่ในรถเท่านั้นนะ บอกได้เลยว่าเป็นภารกิจที่ยากสุดๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับ ยังไงไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะพยายามทำให้ได้กินไก่ให้ได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับผม